ในฐานะผู้บริหารของวิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์นะครับ ผมมีความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง กับการดำเนินงานของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาของวิทยาลัย ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาของวิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์ไม่ได้เป็นเพียงแค่พื้นที่ทดลองธุรกิจ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนชีวิตของนักเรียนนักศึกษาหลาย ๆ คน และยังส่งผลไปยังชุมชน และก็สังคมโดยรวมด้วยครับ เราเห็นนักเรียนนักศึกษาจำนวนมาก เริ่มต้นจากศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา แต่สามารถสร้างแบรนด์สินค้า สร้างรายได้จริง บางรายต่อยอดกลายเป็นธุรกิจที่มั่นคงยั่งยืนในท้องถิ่นได้ด้วยนะครับ สิ่งสำคัญนะครับ ผู้เรียนของเราได้รับทักษะจริง ไม่ใช่แค่ความรู้ในห้องเรียน แต่พวกเขาได้รู้จักการวางแผน การตลาด การบริหารจัดการ และการทำงานเป็นทีม ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการเป็นผู้ประกอบการยุคใหม่นะครับ การที่ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา เปิดให้บริการแก่ชุมชน ยังช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์กับท้องถิ่น สร้างความเชื่อมั่น และเพิ่มบทบาทของสถานศึกษาในฐานะแหล่งเรียนรู้เพื่อสังคม ความสำเร็จของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ไม่ได้วัดแค่จำนวนรายได้ แต่คือการที่เราได้เห็นผู้เรียนของเรามีความกล้า มีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็มีจิตวิญญาณของความเป็นผู้นำ เราจะเดินหน้าสนับสนุนและพัฒนาศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาของวิทยาลัยของเรา ให้เป็นกำลังสำคัญในการผลิตผู้ประกอบการรุ่นใหม่ เพื่อสร้างเศรษฐกิจฐานรากที่เข้มแข็ง สร้างอาชีพที่มั่นคง และก็สร้างสังคมที่ยั่งยืนครับ